Gakpo บอกกับ Liverpool ว่าการย้ายทีมครั้งนี้เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ถูกตำหนิเพราะเพิกเฉยต่อคำร้องขอย้ายทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดการย้ายทีมในฝันของ Gakpo คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เขาติดต่อกับเทนฮากตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว Gakpo นักเตะวัย 23 ปี ได้บอกว่าเขาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ 2 ครั้งในการย้ายไป Liverpool โดยอดีตหัวหน้าทีมเอเวอร์ตัน กล่าวประณามผู้เล่นและผู้จัดการเจอร์เจนคล็อปที่ทำให้เขาต้องดิ้นรน ตัวรุกชาวดัตช์ย้ายไปแอนฟิลด์เมื่อเริ่มต้นตลาดซื้อขายเดือนมกราคม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตกเป็นเป้าหมายมานานหลายเดือน เขากล่าวต่อว่า แต่ยูไนเต็ดไม่ได้ยื่นข้อเสนอในเดือนมกราคม ดังนั้นผมจึงแนะนำให้เขารอจนถึงช่วงซัมเมอร์ และเจ้าตัวก็ย้ายซบลิเวอร์พูลในทันทีในตลาดครั้งถัดมา ผมขอยืนยันความชัดเจนว่า Gakpo ต้องการย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดง ดังนั้นสิ่งเดียวที่ Gakpo ต้องโชว์คือฟอร์มการเล่นที่สุดยอดของเขาปิดปากพวกวิจารณ์ว่าเขาเลือกทีมไม่ผิดคือ Liverpool สำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ